ที่จริงอ่ะเราจะใช้ประโยชน์ยาก มันอาจจะเรียบกว่านี้แล้วไปยึกยักในสิ่งที่เราวางแผนการปลูกพืชแต่ละชนิด หรืออาจจะมี free form อะไรนะคะเพื่อให้ให้ให้การบริหารจัดการพื้นที่มันง่ายด้วยนะคะเป็นแปลงที่อาจจะเรียบแต่แต่ตรงเนี้ยเราเขียนเป็นเชิงเชิงสัญลักษณ์เนาะเพราะจริงๆพื้นที่มันใหญ่มากอันนี้ต้องต้องเข้าใจกันเนาะอ่าต้องต้องเข้าใจกันว่าเดี๋ยวเราเราจะต้องงานชิ้นนี้จะเป็นงานที่เราลงพื้นที่จริงดูจริงการขุดจริงหรือสิ่งที่อาจจะทำได้เนี่ยบางทีเอ่อเจ้าของแปลงเนาะเจ้าของคอกแต่ละอันอาจจะช่วยดูว่าการปรับ slope ที่จะเป็นงานจอบงานรถขุดขนาดเล็กตรงไหนที่จะกันพื้นที่ว่าของเสียมาแล้วก็ล่องคูคลองขนาดเล็กนะคะอาจจะบางทีมันไม่ได้เป็นต้องไส้ไก่ตลอดเวลาอาจจะเป็นแค่คลองหรือ คูเหมืองนะลำเหมืองเล็กๆนะเพื่อรวบรวมน้ำหลักการของตรงนี้น่าจะเป็นการรวบรวมน้ำเสียเพื่อเอามาสู่การบำบัดและสิ่งที่ได้จากการบำบัดเนี่ยย้อนกลับไปเป็นปุ๋ยนะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องทำแล้วก็ควบคู่กันไปก็คือพอเราจะถวายนะคะการทำงานดีๆตรงพื้นที่นี้เป็นแบบอย่างเนี่ยอาจจะต้องช่วยกันวางแผนปลูกพืชนะคะเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็อาจารย์ก็ยังยังเห็นว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องแบบรีบหรือทำอะไรขนาดใหญ่ เอาแบบ เล็กแล้วก็ควบคุมได้แล้วสร้างแบบอย่างแล้วเดี๋ยวพอเราเห็นแบบอย่างก็เกิดการพัฒนาในภาพรวมแต่ว่าทุกส่วนต้องบูรณาการหน่วยงานมาช่วยกันนะคะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆนะคะก็วันนี้ก็เดี๋ยวคงได้ดูแล้วก็ โชคดีตรงที่เรามีทีมโยธาที่เข้มแข็งในพื้นที่นะคะมีน้องๆที่ผ่านการฝึกอบรมถือว่าจังหวัด พะเยาอำเภอแม่ใจเป็นหนึ่งในหกอำเภอนะคะนำร่องของโครงการนี้ค่ะ ในส่วนของจาหนามีเท่านี้ค่ะ อาจารย์ก็มีประเด็นอะไรไหมคะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีท่านเชิญท่านรองนิดนึงยังไม่มีนะคะวันนี้เดี๋ยวจะขอดูจุดต่างๆเราไม่ทราบว่าพี่น้องในพื้นที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีความเห็นอย่างไรกับ ตรงนี้หรือมีคำถามไหมคะ ก็เดี๋ยวเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปไปพร้อมๆกันนะคะอาจารย์ก็ ลงลงมาแล้วก็มาเนี่ยนะคะก็คือเราจะประสานงานตลอดนะคะทางกับทางท่านในอำเภอเนาะแล้วก็ทางทางน้องทีมพัฒนาการอำเภอนะคะทางผอ.กลุ่มงานท่านก็ไปเนาะไปฝึกอบรมกับพวกเราแล้วก็ที่สำคัญงานนี้นะคะกรมโยธาก็เต็มที่แล้ววันนี้ท่านรองอธิบดีก็มานะรับรับมอบนโยบายมาด้วยเช่นกันค่ะ
อาจารย์ครับสอบถามนิดนึงครับ
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของพี่น้องชาวบ้านที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ฮะเราตั้งกลุ่มเป้าหมายสโคป มากน้อยแค่ไหนกว้างแค่ไหนครับเฉพาะ พี่น้องเจริญราษฎร์หรือว่า ชาวอำเภอแม่ใจเลย ที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของเข้ามา
ในในในแปลงหรือในกิจกรรมคะ
ในโครงการของของพื้นที่ที่จะมาทำอารยเกษตรอะครับ
อาจ อันนี้ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอนะคะแล้วก็ทีมทางจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีมีมีประชุมแล้วก็ตกลงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์เนี่ย เป็นของทุกคนแต่ตรงเนี้ยคนที่อยู่มีอาชีพมีอะไรก็ตรงนี้เขาก็ทำอยู่วิถีแบบเดิมเขาอยู่วิถีแบบเดิมแต่เขาจะได้สิ่งที่ ดูดูดีมีระบบมากขึ้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้อาจารย์คิดว่าถ้าเราทำพื้นที่ตรงนี้ดีเนี่ยเดี๋ยวพื้นที่สาธารณประโยชน์อื่นๆนะก็จะตอบสนองต่อคนที่ตกหล่นนะคะ
ครับ
แล้วต้องไม่ลืมนะคะว่าอันนี้แค่โซนเดียวนะคะเป็นเฟสเดียวเท่านั้นที่ทางกรมโยธาธิการออกแบบเรามีมีทั้งหมดน่ะเนาะสี่โซนซึ่งสี่โซนนั้นอาจารย์ว่านอกจากคนคนแม่ใจคนพะเยาแล้วจังหวัดข้างเคียงจะต้องมาดูที่หนองเลงทรายเพราะมันเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ที่เสมือนสวนนะคะสวนสวนป่าที่ฟื้นฟูบางท่านอาจจะเรียกเป็นอเมซอนแต่อาจารย์เรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ฟื้นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้กลับมานะคะแล้วยังเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ในลักษณะสวนพักผ่อนหย่อนใจและการพัฒนาต่อหลักอารยเกษตรคือพื้นฐานต้องได้น้อมนำการพัฒนาพื้นที่ตาม หลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแต่อาจจะเป็นโคกหนองนาสู่อารยเกษตรเป็นที่เรียนรู้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ฝึกอาชีพนะคะเดี๋ยวจะมีศูนย์เรียนรู้เฟสเฟสสามเนาะเฟสสามจะเป็นแปลงก็คงตรงต้องใช้กระบวนการคัดคนหัวไวใจสู้คนขยันคนที่ร่วมพัฒนามาอยู่มาร่วมเรียนรู้นะคะซึ่งตรงการจัดสรรหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องของ
อืม
การตกลงกฎระเบียบกติกาซึ่งอาจจะต้องเป็นร่วมกันคิดนะคะในระดับประเทศเพราะอารยเกษตรมีเจ็ดสิบ ครอบคลุมทุกจังหวัดของประเทศอันนี้อาจารย์ให้คำตอบชัดไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับบริบทเชิงพื้นที่แต่คิดว่านะคะอันนี้เป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่อยากจะเห็นนะคะการพัฒนาสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นแล้วก็น้อมนำแนวพระราชดำริค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ งั้นเราเราลองดูพื้นที่นะคะในจุดที่ทาง ทีมโยธามามีข้อคำถามนะคะแล้วซึ่งอาจารย์โค้ท่านดูแลเรื่องของงานพัฒนาพื้นที่งานออกแบบท่านจะได้ช่วยให้คำตอบก็ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวคงจะเป็นการลงพื้นที่แล้วครับ <laughs> ถามเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคนอื่นๆที่บ่ได้เข้ามาฟังแต่นะว่าอนาคตถ้ามีโครงการตอนเนี้ยต่อยอดเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยหมู่เฮาจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการมาช่วยผลักดันโครงการนี้ได้มากน้อยแค่เต่าฮื้อแล้วก็ขอบเขตของอันคนที่จะมาช่วยกันเนี่ยมีคุณสมบัติจะได้พ่องเดี๋ยวคงจะมีการอัน เขาเรียกว่าคัดกรองแหมกำนะฮะตะกี้อาจารย์นาเบิ่นก็บอกแล้วว่า โอเพนครับเป็นพื้นที่สาธารณะเพียงแต่ว่าจะต้องคัดกรองเอาคนที่ใจสู้กันสักน้อยนะเพราะโครงการนี้ค่อนข้างจะใจ กำลังเยอะอยู่นะฮะ อ่าก็คอยติดตามกันต่อไปผมตอนนี้เราจะเดินไปดูพื้นที่กันนะฮะ แต่กลุ่มเป้าหมายแรกก็คงจะเป็นกลุ่มพี่น้องชาวบ้านสันสลีนะตำบลเจริญราษฎร์เพราะว่าเปิ่นอยู่ใกล้อยู่แล้วนะฮะก็เลยต้อง อาศัยกำลังของพ่อแม่พี่น้อง บุกเบิกไว้ก่อนนะฮะ <laughs> เอาไว้บุกเบิกได้ละเดี๋ยวหมู่เฮาตัวมาสนับสนุนนะฮะ พื้นที่สามร้อยกว่าไร่นะฮะ
ดูต้นที่เราปลูกเลยมันรอดอยู่
อันเดี๋ยวผมขออนุญาตบันทึก ตลอด กิจกรรมวันนี้เลยนะครับ อ่าคงจะ บันทึกจน อาจารย์โก้กับอาจารย์นา อ่าเดินทางกลับจากจุดนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ถือว่าโชคดีครับที่ผมบัดตันได้ขี่รถขึ้นปังปุเลาะเตือนะฮะ ทราบโปรแกรมกระทันหันก็เลยเปลี่ยนแผนนะ
เราเราใช้รถหรือเราเดินได้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
เนี่ยครับอันตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องปรับ
ตรงตรงนี้นะ ตรงนี้น่ะไม่ได้หมายถึงว่าคอมันต้องใหญ่ขึ้น
ครับ
อาจารย์ว่าเราต้องเช็คเช็ค slope ว่าน้ำที่ออกมาที่เสียแล้วมันมันพอ
กราวิตี้มันเท่าไหร่
gravity gravity แบบแบบช้าๆนะไม่เอา gravity เร็วนะเพราะดินมันเป็นหินทรายใช่ไหมท่าน
ครับ
ทีเนี้ยอาจารย์ว่างานงานฝายตกตะกอนอาจจะต้องทำคันดินสมมุติท่านท่านขุดลึกลงไปท่านเอามาเป็นคัน
บล็อกเป็นคัน
อ่าบล็อกบล็อกเป็นคันแต่ว่าควบคุมได้นะถ้าอยากพอน้ำแรงก็นั่น
ก็ปล่อยได้
ค่ะซึ่งคันตรงเนี้ยอ่าอาจจะจำเป็นต้องใช้เศษไม้โป่งไม้เก่าฝายของอาจารย์
วันนี้ทั้งวันเลยครับเนาะ
ตอนที่กบ
ครับ <laughs> เดี๋ยวตัวไปตัวครับ
ไป แล้วก็อาจารย์เห็นว่า
ไปเจอตัวไปกันเนาะ
ตัวครับตัว
อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
ตัวครับ
ตรงข้างตลิ่งครับ
ยกตัวอย่าง นะอย่างมูลสัตว์ออกมาใช่ไหม ร่องเล็กๆแบบร่องร่องจอบอะร่องร่องความลึกจอบอะก็พอกันส่วนหนึ่งแต่พอน้ำมันเยอะมาเนี่ย มัน
ปล่อยให้ล้นลง
มันหลากอย่าเพิ่งให้ล้นลง มีจอบก่อนคันก่อนจากตะกอนตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยปลูกแฝก
อ๋อครับ ครับ
เพราะเราจะได้พอ
เหมือน
ที่คลองเสีย
เหมือนเป็นเป็นร่องตื้นรัง
ร่องตื้นแล้วก็ขูดออกได้ขูดออกได้แล้วค่อยเป็นแฝกสลับปันปลา
ครับ มันรังวีครับครับ
เดี๋ยวทำ section เดี๋ยวทำ section
ทำ section เป็นแบบมาตรฐานโยธาเลย
ครับเดี๋ยวทำคอร์ส ครับ
อาจารย์มองเนี่ย
section อย่างเงี้ย
ไปพื้นที่อื่นด้วยบอกว่ามาตรฐานร่อง
ใช่
มันคือระบบการจัดการน้ำท่อ
อ่า section อ่ะไอ้ตรงนี้ก็กันตะกอนอย่างไร
อาจารย์ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมุมนู้นเดี๋ยวผมมีเอ่ออยากปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับการออกแบบสักหน่อยนะฮะพอดีพื้นที่
โอ้ออกแบบนี้ต้องถามทีมออกแบบว่ะ
พื้นที่ปลูกผัก
เราไม่ได้เป็นคนออกแบบไงแต่เดี๋ยวปรึกษาอย่างอื่นได้แต่ถ้าออกแบบนี้ต้องให้ทีมออกแบบเขาคุย
อ๋อ อ๋อครับ คือความเป็นไปได้ว่าจะมีปลูกผักเอ่อให้มันดูสวยงามแล้วก็มันมีเรื่องระบบน้ำ
โอ้ยหลายอย่างเลยแหละที่ต้องทำอ่ะ
อ่า อ๋อครับ
มันไม่ใช่แค่ปลูกผักอ่ะหลายอย่างเลย
ครับ <laughs> ได้เลยครับ
ดูแล้วเนาะเดี๋ยวคุยทีเดียว
ได้ครับผม โอเคอ่าเดี๋ยวผม ขออนุญาต เดินไปก่อนนะครับเพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์คงจะบัถนัดครับตอนนี้ ไปไปพุ่นเนาะ อ่า เดี๋ยวผมเดินไปล่วงหน้าก่อนนะครับ
ไปที่สะคุดมาเลยอ่ะ
ครับ ไปป้ากติซ่าคุดเลยครับ พื้นที่ตีอันกำลังขุดสะสามบ่อนะฮะ ก็ ถือว่าโชคดีของพี่น้องเจ้าอำเภอแม่ใจครับที่โครงการนี้ได้อาจารย์โก้กับอาจารย์นาเพิ่นมาช่วยดูแลนะฮะเพราะว่าถ้าเกิด โครงการบ่ได้มีการดูแลจากคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญผมว่าเป็นไปได้ยากมากครับกับการพัฒนา พื้นที่สามร้อยกว่าไร่ให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ต้องอาศัยคนที่มีกำลังและความรู้ ที่เปิ้นสามารถ ดูแลได้นะฮะ ทางหมู่ชาวบ้านดูแลกันเองนี่ผมว่าเละแน่นอนครับ ก็ต้องมาบูรณาการร่วมกันตอนนี้หลายๆฝ่ายก็ต้อง จับไม้จับมือกันครับใครมี ความรู้ความสามารถตัดใดที่จะมาช่วยผลักดันกันได้ก็ต้อง มาช่วยกันครับ ถ้ามันเขาก็จะมีแค่กล่องดินกล่องใหญ่ๆไว้ตีหนองเลงซ้าย อาจจะใจเวลาสักน้อยนะฮะแต่ผมเชื่อว่าถ้าทำเป็นระบบระเบียบตามที่อัน อาจารย์เพิ่นแนะนำนะฮะผมว่า อนาคตของอำเภอแม่ใจในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การ ทำเกษตร <coughs> เชิงท่องเที่ยว หรือว่าที่เพิ่นเรียกว่าอารยเกษตร ผมว่ามีความเป็นไปได้ครับ อ่ะตอนนี้ผมเดินมาถึง จุด ที่จะมีการขุด บ่อพักน้ำจุดที่หนึ่งแล้วนะฮะ เอาไว้ถ่ายคลิปเผื่ออาจารย์มาดู ในคลิปก็จะได้เห็น สภาพ โดยรอบของ พื้นที่ตัวนะฮะ เวลานั่งรถไปนี่อาจจะมองแค่ภาพรวมๆลักๆแต่นี่ฮะ ในส่วนต่างๆ จะสังเกตว่าพื้นที่ที่ผมขึ้นมายืนตอนนี้จะเป็นพื้นที่ที่สูง สูงกว่าเอ่อ สูงกว่าพื้นที่ที่ทำเป็นตีเลี้ยงควายนะฮะเพราะฉะนั้นคำถามจากเจ้าบ้านที่เพิ่นถามถามแบบเจ้าบ้านนะฮะก็ถามผมมาว่า เอ่อถ้า ขุด บ่อพักน้ำไว้ในพื้นที่ที่สูงกว่า แล้ว เอ่อขี้งัวขี้ควายมันจะไหลขึ้นมาตั้งบนได้จะได้นะฮะ ก็อันนี้เป็นคำถามแบบเจ้าบ้านเจ้าบ้านซึ่ง ผมก็ได้นำคำถามนี้ลองไปถามทาง กรมโยธาเพิ่นก็บอกว่า ในเรื่องของการขุด บ่อขุดไว้ เวลาไหลของน้ำเนี่ยเราสามารถขุดให้มันลึกเพื่อให้ระดับมันต่ำกว่าตั้งหันได้เพื่อจะดึงน้ำเข้ามาหาบ่อนะเพราะฉะนั้น เปิ้นเปิ้นมีแผนการทำงานของเปิ้นอยู่นะฮะอาจจะมีการปรับหน้าดิน เจาะทะลุไปหาบ่อให้ได้แล้วก็การขุดไล่ระดับนะเปิ้นมีการเช็คข้อมูลระดับเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นกะด้วยสายตาอ่านด้วยสายตาคิดว่ามันคงจะไหลขึ้นมาตีสูงบ่ได้แต่ ในทางปฏิบัตินะในการขุดบ่อกับปรับระดับห้องเปิ้นจะมีการวัดระดับกันหมด อ่าเพราะฉะนั้นก็ตัด ความกังวลไปได้นะฮะ ในจุดนี้ แต่ยัง ที่ผ่านมานี่ความรู้ระดับเจ้าบ้านมันก็แหมย่างแต่เวลาเป็น ผู้รู้ผู้มีประสบการณ์มืออาชีพเปิ้นมาออกแบบเปิ้นกะ มองปัญหาทะลุหมดนะฮะก็ มาอู้มาเคลียร์ให้เข้าใจกัน บ่อนี่บ่อแรกเป็นของกรมชลครับ เรื่องความรู้เรื่องการ ปลูก ผักปลูกแปลงผักเนี่ยนี่ก็เดี๋ยวคงจะได้ขอความรู้จากอาจารย์โก้อาจารย์หน้าแหมเยอะอยู่นะ
ได้ดูนะ อ๋อปลูกป่า
ตรงนี้คือโซนปลูกป่าตรงนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เรายืนประมาณตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้
ซึ่งซึ่งการปลูกป่าที่เอ่อเรายังไม่ได้ทำแบบใช่ไหม
เอ่อ
รูปแบบมัน
ปลูกป่านี่เรายังยังไม่ได้ทำแบบครับ
มันตามพื้นที่ครับ ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ลง เพราะว่าตรงนี้ อ่าในส่วนของการที่จะคัดเลือกพันธุ์หรือเตรียมพันธุ์เนี่ยทาง
อุทยานแล้วป่ะ
อุทยาน
อุทยานแม่ปืม
เขาเขาเขาจะดูให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ครับ
จะเป็นผู้ดูแลครับ
พร้อมพร้อมดูแลเลยนะครับ
อาจารย์ครับ ในหัวหน้าเขตถ้ำล่ามีส่วนในเรื่องของการออกแบบครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็ในในส่วนแรกก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับอาจารย์อ่าแต่ปรับปรุงดินแล้วเดี๋ยวส่วนในเรื่องของต้นไม้เนี่ยอ่าเราก็จะคัดต้นไม้
หัวหน้าครับ
ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่โดยเฉพาะทนแล้งแล้วก็อาจจะปลูกพวกไม้เบิกน้ำไม้พวกไม้อ่าตระกูลถั่วที่เป็นไม้ปรับปรุงดินด้วย
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือในในระยะแรก
ก็มี อ่า
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อยากให้มันพอมันเป็นโครงการอะไรเกษตรเนาะเขียนนิดนึงว่าการปลูกป่าน้อมนำแนวพระราชดำรินะปลูกไม้ห้าระดับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แล้วทีนี้สิ่งที่ท่านพูดในเรื่องของ อ่าการที่เราจะทำไม้เบิกนำหรืออะไรเนี่ยนั่นหมายถึงเรากำลังวางแผนถูกไหมอย่างน้อย การปลูกป่าเราจะปลูกทิ้งไว้เพื่ออนุรักษ์หรืออนาคตเป็นป่าไม้เศรษฐกิจด้วย แล้วก็ให้คนเข้าไปหาอยู่หากินได้ด้วยหารายได้ด้วย ก็คือปลูกห้าระดับอะเนาะสามป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง มันก็จะต้องเป็นการวางแผนพื้นที่เพราะมันเป็นป่าใหญ่ป่าใหญ่แล้วตอนนี้ ไม้เบิกนำแนวร่องหลุมหรือสายพันธุ์อาจจะต้องถูกจัดจัดวางพอสมควรไม่งั้นก็ นะคะมันจะไม่ได้ไม่ได้เกิดป่าแบบเลียนแบบธรรมชาติค่ะอาจารย์กลัวมากที่ป่าเป็นแถวเป็นแนวแล้วเดี๋ยว